ครับสวัสดีครับม่อนครับสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับ
ค่ะพี่กันเมื่อกี้ไปดูเทปรายการย้อนหลังที่งานวันที่ที่ผ่านมานะวันที่7นะฮะ
ครับ ครับครับ
โอ้โหเห็นภาพชัดเลยนะฮะ
เหรอ
โอ้ที่คุยอะไรกับหมอดูไว้ฮะโอ้โห เนี่ยตามรถแมพเลยนะ
<laughs> อ่า
<laughs> ว้าย ใครที่ไม่ได้ไปเสียดาย
ใช่ข่าวแม่นเป๊ะๆอ่า
เป๊ะๆมีสีด้วยโอ้โห
อ่ามี
ผู้หญิงใส่เสื้อสีโอ้โห
มีแก้มาตรานู้นได้อะไรนะไม่ค่อย
<laughs> ไปดูรายการย้อนหลังแล้วมันมากนะฮะ
อืมอืมต้องอย่าลืมส่งมาให้พี่นะเดี๋ยวแต่จะห้ามมาเผยแพร่
หนาไม่ได้เฉพาะในงานปิดประตูแค่นั้นแหละ
อ่า
คนไม่ได้ไปเสียดาย
ดู ใช่เห็นหลายๆท่านนะครับต้องบอกที่เป็นรู้จักกันหรือที่
ค่ะ
เป็นลูกค้าฟินันเซียไซรัสนะครับหรือเป็นคนที่รู้จักต้องขอประทานโทษจริงๆเดี๋ยวคราวหน้าผมกับม่อนจะไปเรียนเชิญถึงที่เลยนะครับ
ฮะฮะ <laughs> โอ้โห
<laughs> ต้องขออภัยจริงๆเพราะว่าก็คือเราก็คิดประมาณสักเตรียมสักเดือนหนึ่งนะม่อนนะประมาณ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็ปุ๊บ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 ก็เต็มมาเลยทีนี้
หัวเราะจนตกกระไดคุณผู้ชมคิดดูสิมัวแต่นั่งดูขำพี่กันเดินตกกระไดเลย
นะครับ ผมก็หาไอ้ม่อนไปไหน
<laughs> ตกปุ๊บเลย <laughs> โอ้ยไม่น่าเชื่อเข้าใจเลยหัวเราะจนตกกระไดพลอยโจร
วัย ก็อย่างเงี้ย นะครับวัยนี้ก็อย่างเงี้ยแหละครับเห็นทุกอย่างเลยยกเว้นกระได
ฟ้าฟัง <laughs>
<laughs> แล้วจัดมืดด้วยจัดในห้องจัดมืดด้วย
จัดมืดด้วยบันไดขึ้น 72ชั้นแม่เจ้าเพื่อนๆอีกไว้ดิฉันมันนับบันไดเลยครับพี่การรู้เปล่าบันไดขึ้นไปถึงพี่การเนี่ย72ชั้นโอ้โห
อืม อืม แล้ววันหนึ่งไม่ใช่เดินรอบเดียวถูกไหมเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวลงมากิน
ใช่ <laughs>
เอ๊ะทำไมว่ามันว่าอีกินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่มอะไรเงี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวรอบหน้าทำใหม่อะฮะรอบหน้าไม่ต้องเดินขึ้นกระไดให้เยอะหรอกคุณผู้ชมเดี๋ยวหากระไดสั้นๆเจอกัน
ใช่ใช่แต่สนุกมากเลยชอบมากเลยยกที่ขึ้นจากที่สูงนี่เป็นความใฝ่ฝันมาก
อ๋อ <laughs> อยากมีเดี๋ยวจะให้ลอยลงมาเลยรอบต่อไปอ่ะ
ยกขึ้นมา คราวหน้าลอย เลยไม่เอาขอยกเหมือนเดิมดีกว่า เสียว
<laughs>
กลัวไปทำสลิงเขาขาดนะครับวันนี้ก็เข้าเรื่องวันนี้ที่จริงวันนี้นี่ตลาดบวกมา12นะครับก็คงเป็นเรื่องดีใจเกี่ยวกับเรื่องกรีซดูจะมีทางออกอีกแล้วนะครับซึ่งกรีซอย่างที่ผมบอกถ้าเกิดกลัวกรีซเนี่ยต้องทำใจนิดนึงเพราะกรีซนี่เยอะนะครับ
อ่ะ อ่ะ ค่ะ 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 อืม
เดือน2เดือนเดี๋ยวมีอีกแล้วนะครับก้อนนู้นก้อนนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ประกอบกับกนง.เราคงดอกเบี้ยนะครับ
อืม
แบงก์ก็ โล่ง แบงก์ก็ถอนหายใจโอ้ยไม่โดนทุบแล้ว
ค่ะ ไม่โดนดอก
ครับครับ
ไม่โดนดอกอีกดอก
ใช่ไม่งั้นแค่2ดอกที่ผ่านมายังมึนอยู่เลยนะครับ
<laughs> เจอสามดอกเสร็จเลยอ่ะ
3ดอกนี่เสร็จแล้ว
ถอนยาก
ตอนนี้ก็เลยบอกว่าโอเคไม่ลดละแบงก์ก็ฟื้นคืนชีพหน่อยนะครับ
<laughs> ค่ะ
น้ำมันก็ได้ก็เลยทำให้ ดัชนีของเรา rebound ขึ้นมานะครับเป็นช่วงที่
เออ เออ
rebound ขึ้นมาโดยเหตุผลที่ว่าเบาใจในเรื่องคือข่าวต่างๆก็ต้องงอแล้วมันผ่านไปนะครับ
ค่ะ อืม
แต่ก็ยังต้องระวังผมก็ยังมองว่าต้องระวังการปรับตัวอยู่เหมือนกันนะครับอย่าเพิ่งเพลิดเพลินเพราะว่า volume ก็ยังไม่ได้ตามมาเนี่ยม่อนยังไม่ถึงกับหนาตาอย่างที่เราบวกสมกับที่บวก10กว่าจุดเนี่ยนะครับ
ค่ะ อ๋ออ๋อ เออเออต้องรอ40,000เนาะมันถึงจะคุ้มหน่อย
ใช่อะไรอย่างนั้นนะครับอย่างก็ต้องระวังการย้อนกลับอยู่
30,000 ต้นๆ อืมอืม
นะครับแถว15คือถ้าเทรดเพลินๆแล้วมันไหลกลับมาหลุด1เอ๊ะเท่าไหร่ผม1504อะไรอย่างเงี้ยต้องระวังครับ
อืมอืมทางเทคนิคเขาอะนะฮะ
ครับครับต้องระวังอาจจะ
อืม
ลงไปต่ำกว่า 1,500 ได้อีกรอบหนึ่ง
อืมค่ะ
นะครับถ้าดูอย่างนี้แล้วผมคิดว่า เราคงจะต้องเล่นยังต้องเล่น trading อยู่แต่ถ้าเกิดท่านไหนที่ถือหุ้นมาแล้วถือยาวมาแล้วติดยาวมาแล้วยังทนความผันผวนได้ก็ถือต่อนะครับ
อืม
ยังถือต่อ
ค่ะ ถือต่อนะฮะ
ไม่มีปัญหาครับตรงนี้
อืม
เพราะเราก็มองว่ามันก็ไม่น่าจะมีอะไรดูแล้วเนี่ย การแก้ไขต่างๆมาตรานู้นมาตรานี้นะครับอาจจะทำให้เราได้ทีมเศรษฐกิจมาช่วยกันได้มากยิ่งขึ้นหรือเปล่า
อืมที่เป็นข่าวอยู่ตอนนี้เนาะ
นะครับ ใช่ครับจะไปแก้ตรงในจุดที่
อืม เอ๊ะทำไมเขาไม่เอาคนแบบอายุ30ต้นต้นไปแก้เอาแต่50-60กันเนาะ
ใครล่ะ หน้าเขาก็อาจจะรู้สึกว่ามันมีประสบการณ์หลายอย่าง
เหรอ
ผ่านมาเยอะ
อืมอืมอืมอ่ะ
30อาจจะยังแค่เพิ่งจบมายังไม่เคยเรียนรู้จริง
อืมอืม ก็รู้ว่าอืมเอาคนเก่าๆเออคนเก่าๆแก่ๆนะ
ก็เลยเอา อาวุโสหน่อย เอาจริงไม่ต้องถึงกับ30ก็ได้นะเอาสัก40กว่าเท่าพี่อะไรเงี้ยก็ได้
อืม เออเนาะนะไปกันไหมไปกับเขาไหมอยากไปปะ
<laughs> เอาส่งซีดีไปให้ท่านดูว่าเราพูดกันว่าไงท่านอาจจะเรียกเราไปก็ได้
เออ เออ โหยพลเอกประยุทธ์ถ้าได้ดูรายการของเราแล้วสุดยอด <laughs> มีตบมือเชียร์ด้วยนะเหลือเชื่อ
นะครับก็ทำให้ภาพเนี่ยผมว่าคิดว่าก็ดูดีขึ้นนะครับหุ้นก็เลยเด้งรับขึ้นมา
อืม ค่ะ ค่ะพี่ อ่ะแล้วหุ้นที่พี่กันแนะนำยังมีคนบอกอยากตามอ่ะแต่พี่กันไม่ต้องบอกอยากตามมันจะ
ก็ไม่มีปัญหาเดี๋ยวก็รออันนี้ยังบวกอยู่ก็ได้ฮะ
อันนี้ให้เป้าเขาเท่าไหร่เนี่ยจำไม่ได้มีคนถามพี่ม่อนเป้าเท่าไหร่ก็จำไม่ได้อ่ะ
อ้าววันนั้นจำไม่ได้ไง
อืมอืมมัวแต่ตกบันได
วันนั้นก็ นะครับเป้าแรกก็คงจะสัก2.60 บาท อย่างเงี้ยนะครับหมายถึงว่าราคาปัจจัยพื้นฐานนะเนาะ
อ๋อเออ อ๋ออ๋ออ๋อแล้วมีใครบอก3
นะครับ
บาทมาจากไหนอ่ะ
อ๋อมี3 บาทก็ปัจจัยพื้นฐานเลยเป๋าตุง
อ๋อเป่าทุ่งอุ้ยตายแล้ว
<laughs> ก็เดี๋ยว
อ่ะจะได้เริ่ม
นี้ ครับเดี๋ยวนี้เขาไม่เรียกราคาเป้าราคาปัจจัยพื้นฐานนะเขาเรียกเป๋าตุง
ค่ะ เออเป่าตุงนะ
ครับ
อ่ะแล้วมีตัวไหนเพิ่มอีกไหมคะพี่การสำหรับสัปดาห์นี้ให้รอตามนะฮะ
สำหรับสัปดาห์นี้ เมืองไทยลิสซิ่งยังชอบอยู่
อ๋อ
นะครับต้องร้องเพลงว่ารักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง
รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง
นะครับ ครับยังชอบอยู่แต่ว่าขอให้ซื้อเป็นเด็กไทยวันลบคือวันไหนลบๆค่อยซื้อ
อ๋อ
นะครับ แต่ว่าก็ยังมองว่าน่าจะมีโอกาสทะลุ20 บาทได้นะครับ
ทะลุ20 บาทนะ
ราคาเป๋าตุงอยู่ที่25 ครับ
อ๋อ
ราคาปัจจัยพื้นฐานนะครับที่ฝ่ายที่บล.ฟินันเซียไซรัสเราทำไว้ครับ
ค่ะ อืม
เราไปใช้ภาษาวัยรุ่นเดี๋ยวท่านไม่ค่อยได้ตามอาจจะงง
ตายละ อืมอืมอืม
ครับเดี๋ยวนี้มอนเห็นไหมมีอะไรนะหุ้นซิ่งรถเมล์สาย8ว่ะ
ค่ะ
โอ้โหคำแนะนำแต่ละอย่างสุดยอด งงตั้งแต่คำแนะนำแล้ว
อืม
ก็มี
แล้วไม่มีพวกอินทัศน์หรออันเนี้ยพี่
อินทัชก็เป็นหุ้นที่เดี๋ยวบอกบ่อยๆเดี๋ยวหลับนะครับก็
อ๋อ
ยิวก็ยังดีอยู่ครับอินทัชจะเหมาะกับสำหรับ dividend ท่านที่ชอบตอนนี้ดอกเบี้ยต่ำๆเนี่ยนะครับ safe safe ก็เข้าอินทัชซะ
อืม อ
6 กืว่า 6-7% ได้แน่
ม
คือมีว่าได้อยู่แล้วอะนะครับ
อืม อืมอืมอืม
ก็จะได้ อะไรอะ dividend ดีๆในยามดอกเบี้ยต่ำต้อย
อ่าฮะ แล้วพวกกองทุนล่ะคะพี่กันเห็นมีคนอยากซื้อกองอะไรดีนะ
กองทุนพอดีอย่างนี้เดี๋ยวต้องหามาก็มีอยู่หลายกองนะ UOBCG คือเดี๋ยวผมต้องขอ นั่นอีกทีไม่รู้แนะนำไปก็
ค่ะค่ะได้ได้เดี๋ยวไปตาม
ต้องดู performance หน่อยแต่ว่าเท่าที่เคยดูมาก็มีดีหลายกองอะครับ
เห็นเอ็มตลาดหลักทรัพย์จะให้ออกกองทุน MAI มานะคะกองประมาณ 200 ล้านไม่รู้ใครขายเนาะเห็นล่าสุดเขาประกาศไอ้แถลงข่าวอันเนี้ย
ฮะ ครับครับก็หลายๆคือกองทุนตรงนี้อาจจะต้อง
อืมค่ะ
ไปดูเดี๋ยวนี้ฮิตนั่นนะครับ Healthcare
ค่ะ ได้ได้ อ๋อกองทุนสุขภาพเนาะ
ตอนนี้ฮิตกันเยอะ
อ่ะได้ค่ะพี่กันเดี๋ยวไปหากองกับ
นะครับ
พวกพี่ๆเขาต่ออ่ะตกลงตัวนั้นก็ตัวนั้นนะ
ครับ ครับตัวนั้นก็ตัวนั้นไป
อืมอืมอืมถือกันต่อนะใครที่มีอ่ะ
ครับ ครับครับ
ใครไม่มีเนี่ยรอกันเนี่ยกำลังเข้ากันอยู่
รอกันใหม่ รอกันใหม่ปีหน้าเลย
<laughs> อ่ะ
<laughs> นะครับต้องขอประทานโทษเพื่อนๆพี่น้องหลายท่านเลยนะครับ
ค่ะ อืมอ๋อ
ว่าเดี๋ยวคราวหน้าผมกับม่อนจะ
อืม
ไปเชิญถึงบ้านเลย
ชนถึงบ้านเลยนะฮะ <laughs> อ่ะได้ได้พี่กันขอบคุณนะคะ
<laughs> ครับสวัสดีครับ
ค่ะก็เป็นรายละเอียดนะคะ